ดูไม่หมดหรอกนะครับ แต่สิ่งไหนผมเชื่อว่าในทีมงานของพวกเราโดยฐานะที่ ส่งเสริมพวกเรา จะมีความรู้ ความเข้าใจความรู้ความเข้าใจในหลายเรื่องมากกว่าผู้ปฏิบัติงานเขาอยู่กับระเบียบเขาอยู่กับกฎหมาย เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ จะให้คำแนะนำพวกเราได้ จะว่าเมืองนักรบก็ไม่ใช่จะใช่ เมืองที่อยู่ใกล้ชายแดนก็จะมีหลุมหลบภัยค่อนข้าง เรื่องที่มันเกิดขึ้น ผมพบอยู่สองเรื่องของอรัญประเทศ ผมไม่ได้โทษใครไม่ได้โทษผู้บริหารไม่ได้โทษตัวพวกท่านในส่วนหนึ่ง นะครับ ผมก็มีโอกาสเชิญ พี่น้องเราในอรัญท่านหนึ่งเนาะอยู่ไม่รู้เนี่ย นะครับ ไปหารือมันรวมถึงการทำงานไหมหรือว่าเรื่องส่วนตัวผมไม่ทราบนะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ปรากฏมาว่ามันค้นพบว่า มันกระทบในส่วนมันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องประกันเงินอื่นด้วยนะไม่ใช่ของกศนยังไม่ได้บอกว่ายิง ใช้กระสุนนัดเดียวในนกสองตัวนะปรากฏว่านกมันเกาะสายไฟอยู่นี่ท่านเกาะอยู่สองตัวอย่างนี้ เขาไม่ได้ยิงแบบอย่างนี้เพื่อมันตรงกลางไปหลุดหมด นะครับกระสุนไปโดนแล้วก็สะดุดเข้าตัวเองอีก ก็เลยฝากแค่ว่าเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ตัวพวกเรา ที่มันติดนามสกุลกศนอยู่เขาใช้คำเดิมนะ แต่เขารู้ว่าครูตุงนางอยู่กศน พวกเราทุกคนผมก็เชื่อแบบนั้นนามสกุลติดท้ายพวกเราคือครูกศน ลงตำบลก็ถามผู้ใหญ่บ้านอ๋อคุณครูคนนั้น ที่สอนกศนนั่นนะมันก็ติดกันมาทีนี้ทุกอย่างที่ผลที่เรากระทำมันก็สะท้อนขึ้นมาเห็นหมดครับว่า เมื่อคือใคร ก็พาไปเที่ยว ก็ได้รับความเดือดร้อนมีเงินรายได้อยู่จำนวนหนึ่งอยู่ในมือ ไปก่อน ทำได้ไหม ทำได้ ถ้าผู้บริหารเซ็นหมายตรงไหนระเบียบตรงไหนเอื้อในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนมาให้พวกเรา การทำบันทึกขออนุญาตที่จะเบิกมันต้องมีต้นทางเรื่องต้นของเรื่องก่อน ว่าจะเบิกไปทำอะไรยื่นไปทำอะไร ก็เลยได้บอกทำไมผอ.จังหวัดใจดำจัง